ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ อยู่กับเกม Fury Survivor แล้วนี่นะครับ ซึ่ง part นี้จะเป็น part สองของเกมนี้นะครับผมนะ ซึ่งผมคิดว่าผมอาจจะสัก น่าจะสักหกถึงเจ็ด แปด หกถึงแปด part นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างยาวนะครับทุกคน ขนาดผมไม่ได้เน้นเจาะจงที่เนื้อเรื่องนะทุกคน มันก็ถือว่ายาวพอสมควรนะครับ เกมนี้ทุกคนผมลืมบอกไปนะครับ เกมนี้มันเซตอยู่ในโลกปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ โห ปี สองพันยี่สิบห้า เราล้ำมากเลยทุกคนคุณดูดิ สองพันยี่สิบห้า ของเรานี่ล้ำมากๆนะครับ มียานลงได้ อืม อืม กินช็อกโกแลตสักแท่งหนึ่ง ดีกว่านะ อืม เออเรียบร้อยครับผม มันจะมีพวกบอสที่มันต้องใช้อาวุธระยะประชิดในการตีนะครับ ซึ่งไอเกาะสนามแม่เหล็กนี้เราจะได้มาจากด่านค่ายทหารนะครับแบบ เป็นบทที่สิบกว่าๆเลยมั้ง เพราะบทแรกๆเราจะต้องใช้เออเราต้องโดนตีแบบจังๆไปก่อนนะครับ ส่วนบทหลังๆเราจะมีเกาะนะครับเพราะอะไรนะบอสมันจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับเราก็เลยต้องมีเกาะนะทุกคน อืมซอมบี้ข้างประปาเหรอ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นซอมบี้ที่อยู่ท่อนะ พูดอะไรหนู แมลงกลายพันธุ์อย่างเองอะตายไป ฮะ นี่ไง พ่นอยู่ได้พ่นแรงหนาเนี่ยหืม อืมเล่นอะไรหืม เล่นอะไรไม่เข้าเรื่องนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอย่อยของแป๊บนึงนะทุกคน เรากินน้ำตาลได้นะครับซึ่งผมเคยเล่นแผงๆโดยการกินน้ำตาลไปนะครับ มาลดหลอดน้ำอย่างเยอะเลยทุกคน สิบห้าหน่วยทุกคนหลอดน้ำอ่ะเราหายไปฟรีๆสิบห้าหน่วยนะครับเพราะงั้นอย่ากินเกลือเล่นนะครับ อ่าได้ความสำเร็จใหม่หน้ากากตุนยา โหผมคราฟยามาแปดพันเลยเนี่ย โอ้ยโคตร เกินไป โหสร้างยาหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันชิ้น โหพี่ ซึ่งเกมนี้มันมีแผ่นเสียงของมันเองเนี่ยนะครับซึ่งคุณจะได้จากการจากไอการไปเก็บในพื้นที่ secret ต่างๆนะครับเช่นพื้นที่ร้านที่มันไม่ค่อยมีคนเข้าไปนะทุกคน ซึ่งผมเก็บครบแล้วนะครับแต่ผมไม่เปิดให้ฟังนะเพราะมันมีลิขสิทธิ์นะครับผมเคย ลองไปเปิดเล่นๆดูแล้วมันมีลิขสิทธิ์ซึ่งลิขสิทธิ์มันก็เล่นเราอ่วมพอสมควรนะครับไอลิขสิทธิ์ของไอเพลงในเกมเนี่ยนะ ผมก็เลยปิดเพลงประกอบเกมนี้ไปนะก็เลยเหลือแต่เสียงแค่ทุบ อะไรเนี้ยทุกคน ซึ่งตรงนี้มันจะมีหินขวางอยู่ครับ
All this rubble is blocking my way.
กวดมันขวางน่ะ
There seems to be a small path this way.
ดูเหมือนจะมีเส้น ทางเล็กข้างๆ อยู่นะ ก็ต้องลองเสี่ยง ดวงดู สักหน่อยแล้วกัน
I'll try my luck.
โอ้ผมยังไม่ได้ใช้ลองใช้นี้เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมใช้ดูนะทุกคน มาในพื้นที่กว้างๆก่อนครับ นี่นะทุกคนมาเป็นระเบิดความโกรธนะแบบนี้ นี่นะครับทุกคน ซึ่งทำไมระเบิดความโกรธผมเป็นสีม่วงนะ เพราะว่าผม
Something terrible happened here.
มันต้องมี เคยเรื่อง เรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นแถวนี้แน่ๆเลยอะ หลบซ่อนอยู่ลึกแบบนี้
Hiding in a place this dangerous,
มีแต่ทำให้ครอบครัว ต้องกังวล
it only makes me worry more about my family.
มากกว่าเดิม แล้วเราจะ แล้วด้วยความที่ผมนั้นใส่อาวุธเสริมนะครับ นี่ ผมใส่อาวุธเสริมบางอย่างนะครับ มันจะมีการติดระเบิดในนี้ แล้วก็ติด perk ต่างๆ กับอาวุธเราด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ใส่ระเบิดเข้าไปนะ ซึ่งถ้าเราทุบแบบว่าเยอะมากพอเนี่ยทุกคน มันจะมีโอกาส มันจะสร้างระเบิดมาติดตัวศัตรูนะครับทุกคน
I think I heard a train.
ฉันได้ยินเสียงรถไฟอ่ะ
This will certainly be faster than taking the car.
แถวนี้น่าจะใกล้ถึงทางออกก็ละ อืม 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 โอ้อาหารมาถึงแล้วสินะ
I'm not your dinner, you stinking zombie.
ฉันไม่ใช่อาหาร แกนะเวลาอย่าทำให้ฉันเสียเวลาสิ
Get out of my way.
ไว้ไป ฉันจะฆ่าแกซะเดี๋ยวผมเอาอะไรดูนะครับ เราสามารถแปลงร่างเป็นฮอกได้นะครับ ซึ่งมันจะได้จากอีเวนท์ที่เรานั้นไปช่วยคนนะครับ เป็นอีเวนต์เสริมนะครับ ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันมีอันดับที่เถื่อนกับผมอีกนะ ซึ่งอันดับพวกนั้นคือคนจีนนะครับ อันดับผมคือร้อยเจ็ดสิบนะครับ ฉันสามารถออกทาง ถ้ำด้านซ้ายได้ นี่ทุกคน
The town isn't far.
ข้างหน้าไม่ไกลนี้ก็ถึงเมืองเล็ก แล้ว ตามหาภรรยาในเมืองเล็ก
This way. A little farther.
ถามว่ายันอัปเดต ปัจจุบันก่อน
Often to hunt.
ฉันเคยมาล่าสัตว์ที่นี่บ่อยๆ นะ ดูเหมือนว่าจะถูก
Now it feels like I'm the prey,
ล่ามากกว่าแล้ว ตอนนี้
and they're the predators.
โอเคทุกคน คุณรู้ไหมครับว่า คือเนี่ยถามว่ายันจบเกมเราเราสามารถตามหา ไอ้จำพวกเอ่อภรรยาของเราและลูกสาวของเราได้หรือยังนะครับคำตอบคือไม่ครับผม ยันคนสร้างทิ้งเกมไปอ่ะเหมือนเขาแบบว่าไม่ยอมให้เราตามหาภรรยากับลูกเราเจอสักทีนะครับ ก็เลยสุดท้ายนะ ผมขอ spoil ไว้ก่อนนะสปอยเลอร์เลยนะครับ ก็คือ สุดท้ายนะครับภรรยากับเอกับไอ้อันนั้นของลูกของเราถูกเอเลี่ยนจับไปนะครับ และต้นตอของเชื้อไวรัสซอมบี้ทั้งหมดนี่มันเกิดจากเอเลี่ยนนะครับโคตรแปลกเลยทุกคน คือมันแหวกแนวมากเกินไปมันแหวกจนแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคนมันแหวก
This is Robert's house.
มาก นี่คือบ้านของเพื่อนบ้านโรเบิร์ตนะ หวังว่าเขาจะปลอดภัยนะ
I hope they're all okay.
ครอบครัวของเขาจะปลอดภัยนะ อันนี้เพื่อน อันนี้โรเบิร์ตปะเนี่ยนอนแห้งอยู่เนี่ย อันนี้โรเบิร์ตป่ะ <laughs> ฉันไม่สามารถระบุศพนี้ได้ด้วยซ้ำ แต่ดูแล้วเพื่อนบ้านโรเบิร์ตน่าจะโชคร้ายมากกว่าเรานะ เพื่อนบ้านโรเบิร์ตไม่น่ารอดแล้วนะ ตำรวจ
Even the police are firing.
ตำรวจยิงปืนใส่ฉันเนี่ยนะ
They can't protect the people any longer.
พวกเขาไม่สามารถ ปกป้องประชากรของตัวเองได้แล้วสินะในตอนนี้เนี่ย
Not from this.
ผมอาจจะพูดไวไปนะครับ เมื่อกี้ผมพูดว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถปกป้องประชากรของตัวเองได้แล้วสินะในตอนนี้นะ ที่ผมพูดไวไปเหมือนแรปเลยทุกคน โอ้สัตว์น้อยชีเลือด เออมีเป็ดนะ ยิงได้ไหม ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้เหรอ แย่จัง รูทเลย รูทเลย อ่า คู่เจสันและลูกสาวที่น่ารักทั้งสองกันแบบนี้ ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจะฆ่าพวกเขาด้วยมือฉันเองอ่ะ โอ้ ไม่ต้องงวนนะพวก ให้ได้ฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกไปหมดแล้ว เออ เก็บทั้งแม่ทั้งลูก ที่ไม่ได้หมายถึงแนวอย่างว่า แต่หมายถึงจ้วงทั้งแม่ทั้งลูกเลย ก็เขาเป็นซอมบี้อะทำไงได้อะ ลูกนี่ก็เก่งมาก โอ้ฮัลโหลเหรอฮัลโหลเหรอนะ ลูกเขาก็เก่งมากเลย เอามีดมาไล่ฟันเราได้ด้วย
I finally made it home.
ในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านแล้วล่ะ
Anna!
แอนนา
Andy!
แอนดี้
Where are you?
พวกคุณอยู่ไหนอะ แอนนาคือภรรยาเรานะครับ แอนดี้คือลูกสาวเรานั่นเอง ผมบอกไว้แล้วนะครับว่าตอนจบเราอย่าไปฝังอะไรมากนะครับ เพราะว่าสุดท้ายก็ ไม่ได้อยู่ดีนะทุกคน แล้วแบบมันมี เดี๋ยวนะ เสื้อเกราะ มันมีคนมาทิ้งเสื้อเกราะทหารแถวบ้านเราได้ยังไง ห้องยังดูสะอาดเรียบร้อย แล้วไม่น่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ย มีข้อความจากภรรยาทิ้งเอาไว้นะ กดเลย ชอนที่รัก ข้างนอกนี่มันเกิดเรื่องน่ากลัวและอันตรายมากๆ โทรศัพท์ก็มีสัญญาณอีก ฉันห่วงเรื่องแอนดี้มากเลยเลยต้องไปรับที่โรงเรียน หลังจากคุณกลับมารีบมาหาพวกเรานะ ฉันกลัวมาก จากแอนนา ไอ้หนูสกปรกออกจากบ้านฉันแบบนี้นะ หนูกลายพันธุ์ทุบแม่มเลย เฮ้ย ต้องไปที่โรงเรียน ที่ลองจอดจอดรถฉันเคยเก็บอาหารไว้ส่วนหนึ่ง เพราะงั้นเอามาซะ ผมไปเอามาแล้วเมื่อกี้ ไม่ต้องวนนะครับ ผมไปเอามาแล้วนะ จอนนะคุณจอนผมไปเอามาแล้วนะครับ โอ้ยรั้วลวดหนามเลยอือหือ นี่น่าจะเป็นแบบว่าการซอมบี้ได้ของแท้นะครับ อืมภาพขั้นสูงเหรอฮะเราอะ ตำรวจมาอยู่ในอะไรในรถโรงเรียนวะเนี่ยโหเด็กพกก้อนหินกับพกกระสุนปืนอืม เด็กที่นี่เถื่อนจริงๆนะครับ ในขยะมีมีในถังขยะมีกระสุนลูกซอง ว้าวเด็กที่นี่เขาเถื่อนจริงๆนะเนี่ยพกยันกระสุนปืนกันน่ะ น่ากลัวน่ากลัว อันนี้นะครับก็คือซอมบี้อีกประเภทนึงนั่นเนี่ยนั่นเองนะครับทุกคน อย่าฉันไม่อยากทำร้ายนะอย่าบอกแล้วว่าใช่ไหมว่าไม่อยากทำร้ายอ่ะ ยิงอยู่ได้นะหืม โอ้โหสปอร์ตอ่ะหน้าแบบนี้เลยเหรอ อ่าร้านอาหาร นี่นะทุบทุบทุบ นี่ได้เบอร์เกอร์เน่ามานะครับ เบอร์เกอร์เน่าเต็มเลยอุ้ยเนื้อสัตว์เย่ จริงๆเราถลกเนื้อไอ้พวกหมูพวกนี้ไปไม่ได้เหรอ ผมอยากรู้จัง เราถลกเนื้อไอ้หมูพวกนี้ไปกินไม่ได้เนี่ย เงินอะไรไร้สาระชะมัดเลยนะพวกแกเนี่ย หนูเวลสูงอะหนูเวลสูงเหรอ หืมโอ้มีผู้หญิงนอนตายตรงนี้ด้วยมีผู้ชายด้วย กูจ็อบทำงานได้ดีมาก กูจ็อบนอนแห้งกับพื้นทุกคนตอนนี้ โอ้ยทำไมป้ายกูจ็อบมันเยอะจังวะเนี่ย เป็นไงกูจ็อบหรือยังล่ะนอนกองกับพื้นอยู่เนี่ยหืม กูจ็อบพอใจหรือยัง ลดลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดกระหน่ำ summer sale นะทุกคน ไม่มีเนาะโอเคงั้นไปต่อเลย อันนี้จะเป็นรถโฟกนะครับจะมีจะพวกแบบว่า น้ำดื่มน้ำอะไรนะทุกคน ไม่เอาผมไม่กด เปลือง ทรัพยากรผมมีเยอะแล้ว ขอดูซับทำระเบิดหน่อย อุ้ยซับทำระเบิดมีเพราะงั้น ผลิตเลย เดี๋ยวผมระเบิดให้ดูแล้วกันนะทุกคน ปึ๊บ เห็นไหมทุกคนมันจะแบบว่า drop จำพวกของมานะครับ บางมันจะ drop แบบสุ่มนะ บางครั้งก็ drop น้ำดื่ม drop อะไรมานะครับ ก็นะครับ คุณคงเห็นศูนย์หลบภัยแล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปศูนย์หลบภัยแล้วกันนะครับ ศูนย์หลบภัยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับ เสียงแบบนี้ก็คือมีซอมบี้มาบุกนะทุกคน มันเป็นอีเวนต์นะทุกคน ซอมบี้บุกแล้วไปต้านพวกมันเร็วเข้า ได้ครับ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปต้านก็ได้ทุกคน ปล่อยให้พวกเขาต้านไปงั้นแหละ เรื่องของพวกเขานะ ให้พวกเขาจัดการกันเองนะทุกคน ผมเล่นถึงด่านไหนแล้วกันนะ อ๋อนี่ไง บทที่ห้าต่อ ทั้งเมืองและโรงเรียนเต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อ แต่ฉันก็พบผู้รอดชีวิตจำนวนไม่น้อย พวกเขาอพยพไปทางโบสถ์ หวังว่าพวกภรรยาของฉันจะอยู่ในฝูงคนเหล่านั้นนะ แต่ตอนนี้ฉันพบแค่ซอมบี้สองตัวกำลังกินซากศพ ด้วยความโกรธฉันเลยฆ่าพวกมัน แล้วก็เดินทางไปทางใต้ดินของโบสถ์ แล้วหวังว่าจะมีความหวังมากขึ้นนะ ไหนทุกคนบทมันมีทั้งหมดเอ่อ ยี่สิบเอ็ดบทนะครับ แล้วก็ตันแค่นี้นะครับ เพราะว่า เขาเลือกที่จะไม่อัปเดตต่อนะครับ บทที่ห้าค้นหาในโรงเรียน
This is Andy's school.
นี่สินะโรงเรียนของแอนดี้ โรงเรียนโคตรใหญ่เลย
It's bigger than I remember. I need to search this place properly.
ต้องหาทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดแล้วสิ โห ผมทุบเด็กไปกี่คน แล้วเนี่ย
I hope I can be with them again soon.
หวังว่าจะ พบแอนนาโดยเร็วนะ ฉันจะไม่ระเบิดหรอกนะ ไร้สาระ เข้าไปในห้องเรียนเลย นี่ไงทุบเด็ก ทุบเด็ก อืมไอเด็กพวกนี้นี่มัน แย่ชะมัดเลยนะไม่นะ อืมโหครูครูก็ร่วมมือกับเด็กเหรอเนี่ย งั้นเราก็ต้องจ้วงครูด้วยสินะ ครูกับเด็กนอนนอนนอนคู่เลย พนักงานบริษัทมายังไงวะเฮ้ย หรือเอาเรื่องเป็นครูอ่ะ ไอพนักงานพวกนี้แต่มันเอากระเป๋ามาฟาดเรานะทุกคน ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเพราะอะไรนะ กินน้ำก่อนนะทุกคน ถึงแม้เนื้อมันจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับแต่มันเพิ่มเยอะมากเลยนะเนื้อทุกคน ทุบเลยทุบเลยเด็กกี่คนไม่รู้ทุบทุบตาย ตายหั่นไปแล้วหลายคนทุกคนผมทุบเด็กตายด้วยคามือนะเมื่อกี้ ผมมันเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า <laughs> ผู้รอดชีวิตลงรีบลงไปที่ศูนย์หลบภัยใต้โบสถ์เร็วขอให้พระเจ้าคุ้มครองพวกคุณด้วยโรงเรียนไม่มีผู้รอดชีวิตเลย หรือว่าไปอยู่ที่ศูนย์หลบภัยกันหมดแล้วกันนะ ไม่นะ เอาซอมเอาซากของผู้ติดเชื้อมาเผาตรงนี้แฮะ B เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองอือหือ นี่โรงเรียนเด็กประถมจริงปะเนี่ยทำไมคณิตยากจัง อ้าวไอ้หนูเก่งเหรอก็สู้พี่ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉันเป็นผู้ใหญ่ยังไงล่ะ เด็กโดนทุบสามทีร่วงเลย แล้วแล้วดูแล้วดูน้องแกตี <laughs> โดดตีด้วยอย่างน่ารักเลยอะแต่น่าเสียดายที่น้องแกเป็นซอมบี้ไงทุกคน น้องแกตีปุ๊บติดสโลเนตด้วยอันนี้ข้อความเดียวกันนะครับ มันติดทั้งบนและล่างเลยบาทหลวงกลัวผมไม่เห็นนะ นี่ทุกคนเนี่ย มันเอากระเป๋าฟาดเรานะครับกระเป๋าเนี่ยนะจะทำอะไรคนได้ฮะ เอ็งเอากระเป๋าหนักๆฟาดหัวคนให้ตายนะ นั่นน่ะคนแต่นี่มันซอมบี้ไงเอ็งเอากระเป๋าฟาดซอมบี้มันจะไปตายได้ไง ต้องถังดับเพลิงนุ่นอะไรทำนองนั้นแบบหนักๆแข็งๆอ่ะ อะไรอะ รายการคำขอ มันจะมีคนอยากจะเล่นเกมนี้แล้วก็ขอผมมา เป็นสมาชิกแคนอีกเหรอ น่าเบื่อชะมัด โอ้ มีเด็กเล่นฟุตบอลแถวนี้ด้วย เด็กที่ไหนนี่มันมีแต่คนนี่หว่า ตายกันเต็มเลย แล้วก็มีซากหมูเต็มหมดเลย นี่มันบ้าแล้วเนี่ย หมูมาจากไหนเนี่ย โอ้ ไม่นะ มีซากน้องหมาโดนแทะ โดนอีอีกาแทะด้วย โอ้โห ปวดหัวทุกคน ทุบเลย พวกหมูบ้าบอเอ้ย นี่นะ เด็ก นี่ทุกคน แกเป็นเด็กผู้ชาย ตายไปซะ เด็กตายไปซะ อย่า ไม่มานั่งดูความน่ารักของเองว่าเด็กผู้หญิงหรอกนะ เพราะน้องแกน่ารักจริงทุกคนโดดตีอย่างเงี้ย แล้วก็แย่ย่าด้วยนะ แบบย่าย่าด้วย เนี่ยทุกคน ยากอะไรก็แค่ใช้ป้อมปืนซะก็จบ อืม ล่วงอะไรกัน ไม่จำเป็นต้องงูหรอกนะไอ้หนู กระสุนพี่เยอะ กล้าดีเยี่ยงไรมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้ หืม
The church is up ahead.
ข้างหน้าคือโบสถ์แล้วล่ะ
Is that where all the survivors went?
พวกเราชีวิตอยู่ที่นี่บ้างไหมนะ
Anna and Andy with them?
แอนนาและแอนดี้อยู่ที่นี่หรือเปล่า ซึ่งโบสถ์มันจะมีหลุมฝังศพที่เป็นเขาวงกตใต้ดินอยู่นะครับ ยิงมายังมายันในนี้เลยเหรอ เกิน เกมนี้ไม่มี ไออะไรนะทุกคน ไม่มีเป๊ปซี่นะครับ มีแต่โค้กนะครับ เกมนี้นะ ดูเหมือนมีผู้รอดชีวิตที่ไม่เคยได้มา และยังมีทรัพยากรเหลืออีกเยอะเลยนะ
Where are the survivors?
ผู้รอดชีวิตอยู่อยู่ไหนกันเนี่ย
There are only these two disgusting corpse munchers.
มีซอมบี้กินคนอยู่ สองตัวแฮะ
There's an entrance to the crypts beneath the church.
ที่นี่มีทางลงอยู่ไปถึงใต้ สุสานด้วย
Maybe Anna and the others took shelter in here.
บางทีแอนนาและผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ในนั้นก็ได้
Deal with these two monsters first,
กำจัดไอ้พวกนี้ก่อนแล้วค่อยไป หาพวกเขาแล้วกัน
then go look for them.
อืมเป็นฮักเจ้าหลายเลยนี่ อย่าคิดว่าจะมาสู้ผมได้นะ นี่ฮักเจ้าหลายตัวอย่างสูงนะทุกคนตัวสูงพอสัตว์ประหลาดเลย ฮักเจ้าหลายตัวสูงมาก บทที่หกลึกลึกเข้าไปในสุสาน ก็สำหรับ Fury Survivor part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ตามกันใหม่ part หน้านะครับผมนะ บ๊ายบายครับผม